วันนี้ยังอยู่อยุธยา โปรด ญาติโยม เออ โยมขออนุญาตหน่อยนะ ขออนุญาต เผื่อจะช่วยเหลืออะไรด้วยบ้าง ร้อนไหม
ร้อน
โอ้ไม่เป็นไรโยมเดี๋ยวจะมามีเก้าอี้แล้วไม่เป็นไรนั่งสบายสบายไม่เป็นไรเดี๋ยวฝุ่น
ฝุ่นเยอะ
ฝุ่นเยอะ โอ้โยมนั่งนี้เหรอ ก็ได้เนาะเดี๋ยวเอาก็เดี๋ยวจะมาเอาเก้าอี้โยมนั่งเก้าอี้นี้ได้ไหมถ้าจะมานั่งนี้ไหวไหม
เดี๋ยว ไม่
ไหวนะ เออ
อ่ะฮะไม่เป็นไร
เดี๋ยว นะ เอามานี่เดี๋ยวโยมนั่งเก้าอี้ตัวนี้
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะได้พูดไม่เสียง มีเสียงอะไรดังหรือเปล่า
มีผมเปิดโทรทัศน์ดูหนัง
ลองปิดนะเดี๋ยวจะได้เสียงเบาหน่อย เออปิดเสียง ไม่ก็ไม่ได้นั่งนะ พอไหมที่ ถ้าถ้าโยมนั่งนี้ได้ไหม
น่าจะนั่ง
ฮะ
ตรงนี้
เออโยมนั่งนี้นะเออ เออ อ่ะ ขออนุญาตนั่งนี้เดี๋ยวจะคุยอะไรนิดหน่อย
มีอะไร
ถามไทยสักก่อนจะได้
นี่ครับ
เออนั่ง
นี่ ถามไทยอะไร
ฮะ ขับรถผ่านมา ดูสุขดูทุกข์ของญาติโยมเพราะว่าพระไปบิณฑบาตมาเยอะแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้ข้าวเต็มบาตรก็เลยเผื่อจะเอาข้าวไปช่วยเหลือที่ไหนบ้าง
อ๋อ
แล้วอยู่กี่คน
อยู่สองคนครับ
สองคนทำไมผมหนาอย่างนี้เลยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
นี่ หกสิบเจ็ดเลยครับ
หกเจ็ดออกมาหกสิบสอง เป็นน้องห้าปี แล้วอยู่กี่คนเนี่ยบ้าน
อยู่มีสองคนมีลูกคนก็ลูกก็เสียไปแล้ว
เหรอ แล้วโยมอยู่กับใครตอนนี้
อยู่กับเมียภรรยา
แล้วภรรยาตอนนี้
ทำงานก็ไปทำงานรองเท้าแผ่นเนี่ย
อ๋อรองเท้าแผ่น และทำทุกวันไหม
ก็ไป ไปทุกวันละ
แล้ว ค่าใช้จ่ายอะไรเพียงพอไหมการทำงานก็อยู่
มันก็
อยู่กันสองคนนั้น
ก็แล้วกระแทกกระดกระต้นกินไปเรื่อย
แล้วแล้วแฟนโยมอายุห่างกันไหม
ห่างกันนะแฟนอายุหกสิบปีเนี้ยทีนี้เขาก็ปลดเกษียณอีกแล้ว
หกสิบ อ๋อต้องก็ต้องเกษียณก็เกษียณวันไหน
อืม ก็ ปีนี้นะไปเดือนพฤศจิกาเนี่ย
อ๋อ เกษียณและสุขภาพแฟนดีไหมโยมดีไหม
เขา ออดออดแอดแอดเจ็บออดออดแอดแอดเนี่ยไม่สบาย
อ้าวแล้ว แล้วทำเป็นเดือนเหรออย่างนั้นได้เหรอ
ก็ทำเป็นทำเป็นเดือน
สู้ไหวเหรอสุขภาพออดแอด
ก็ต้องทำทำไงได้ไม่มีใครเลี้ยง
แล้วโยมล่ะ
ผมอะผมก็ยังไม่เป็นไรยังกายยังแข็งแรงยังค่อยชั่ว ผมไม่ยังไม่เจ็บไม่ไข้ แต่ว่าไปทำงานหนักๆไม่ไหวแล้ว
นะ อืม
ไปเป็นลูกจ้างกรรมกรเขาก็หนักๆเขาคอไม่ไหวเราทำเขาไม่ไหวเขาจะเอาไปก็ ไปขัดกับพวกหนุ่มๆไอ้เราไม่อายุมากแล้วยกยกยกอะไรทำอะไรก็ทำไม่ไหว
ช้าไปหมดเลยเนาะ
ช้าไปหมด ขึ้นสูงก็ขึ้นไม่ได้
แล้วแฟนโยมออดแอดนี่เป็นอะไรล่ะ
เขา เป็นอะไรเป็นโรคหัวใจเป็นขา ปวดของปวดขาอะไรของเขาเนี่ย
แล้ว ไปหาหมอบ้างไหมแฟนนะ
เขาไปหาทุกเกือบทุกอาทิตย์เลย
เออ เอาแล้ว พอเวลาไปต้องไปวันหยุดเหรอ
ก็ไปว่าวันหยุดไว้ ต้องไปแบบหมอเขานัดวันไหนก็ไปวันนั้นน่ะ
แล้วเคยขาดงานไหม
เขาก็ ไม่ค่อยขาดบ้างไม่ขาดบ้างอะไรเขานั่นละ
ทำเป็นวันหรือว่าเป็นเดือน
ก็ แบบ ออกเป็นวิกวิกไง
น่าพูดถึงว่างานเขาเป็นรายวันหรือว่าเป็นรายเดือน
เขาเป็นรายเดือนนี่เพราะว่าเขาไปอยู่ไป ที่โรงเท้าแพงก็ฝ่ายประกอบอ่ะ
ก็แสดงว่า แฟนเป็นโรคหัวใจแต่ยังทำงานได้อยู่แต่ต้องไปหาหมอ
ได้
ส่วนโยมก็เริ่มอายุมากก็สู้คนหนุ่มไม่ไหว
เพราะว่างานก่อสร้างไอ้กรรมกรนี่มันไม่ไหวอะเพราะว่า
สงสัยต้องเป็นงานนั่งเก็บดอกไม้แล้วล่ะเบาๆฮะ
<laughs> ก็ต้องงานเบาๆนะ
งานกวาดขยะเก็บเอากวาดขยะเก็บดอกไม้นั่งพับถุงเนี่ย
เออ <laughs>
ต้องหาอะไรเสริมจะได้ช่วยเพราะต่อไปแฟน สิ้นปีนี้ก็
บทเกษียณแล้วก็ไม่รู้ยังไง
หมดเกษียณทีนี้จะเอาไงต่ออายุมากเข้าเงินทอง
อืม มากอะเงินทองมันก็ไม่มี
ได้คนละหกร้อยเองทีนี้
อืม
ใช่ไหมหกร้อย
ก็ได้หกร้อยผมก็ได้หกร้อยหกร้อย อาศัยเงินคนแก่กินใช้อยู่เรื่อยเนี่ยเขาเขาทำงานได้มาก็ใช้จ่ายก็ครอบครัวเลย
แล้วต้องไปแฟนโยมต้องไปดูแลคนอื่นอีกไหมได้ได้เงินมาหรือเราอยู่แค่สองคน
ก็อยู่แค่สองคนมันต้องดูแลใครครับ
อ๋อ
เพราะไม่ไม่มีใคร ก็มีแค่สองคนนั้นมีกันอยู่แม่ยายนี่คนเนี่ยแม่
อ๋อ
แม่ของแฟนเขา อยู่ข้างในนี่เนี่ย แกก็แปดสิบกว่าแล้ว
ไม่ได้ แต่ก็หน้าตาสดใสดีนี่ แล้วตอนหนุ่มเป็นไงเคยบวชมาไหม
บวชพรรษาหนึ่ง
พรรษาหนึ่ง แล้วได้ภาวนาอะไรไหมตอนบวชพุทโธอะไรไหม
ผม มาแล้วก็ผมก็ บวชธรรมดาแบบพระธรรมดาแค่พรรษา
อ๋อ สวดมนต์ ทั่วๆไปงั้นเหรออ๋อพรรษาหนึ่ง
ก็
ไม่ไม่ได้พุทโธเลยเนาะ แต่ก็หน้าตา
ผมไม่ได้สมาธิสมาธิไม่มีแบบว่าธรรมดาแค่พรรษาเดียวพอออกพรรษาก็สึก
ก็เหมือนคนมีบุญอยู่นะแสดงว่าใจอย่างน้อยคือใจไม่ค่อยไป ไปยึดมั่นอะไรดูท่าทาง สบายไหมอยู่วันนี้
ผม ไม่ค่อยไปคิด
นะ
ยึดมั่นอะไรมากอยู่ว่าแหละ
ใช่ไหม
คนเราเหมือนกับ เกิดมาพอตอนหนุ่มก็ยังผลไปเพราะอันนี้ยังอายุมากเลยไม่ค่อยอยากจะผลไปไปไหนแล้ว
มีหน้าถึงหน้าใสขึ้นแสดงว่าไม่ค่อยแบกทุกข์ ใช่ไหม
ไปทุกข์อะไรโดยอายุมาแค่นี้แล้วหกสิบกว่าจะเจ็ดสิบแล้ว
อ่า
ไม่กี่มันน้อยคนเราดูเลยอายุน้อยผมตายเยอะแยะหมด
นะโป่งซะแล้วไม่ใช่อะไร
<laughs>
เห็นไหม
อายุแค่นี้แล้ว อยู่งั้นเมื่อไหร่เขาจะเอาไปก็ไม่รู้
ใช่
<laughs> คนเขาบอกที่ไหนหรอกเมื่อนี้ตอนเกิดเขาก็ไม่ได้บอกที่รู้ว่าเกิดวันไหนก็พ่อแม่เกิด
อ่า
บอกเรามา
วันตายก็เหมือนกัน
วันตายนี่ไม่รู้เขาปุ๊บปั๊บเขาจะเอาไปวันไหนก็ไม่รู้
ตายเมื่อไหร่มัน ก็มีแต่คนก็บอกว่าตายแล้วเนาะแต่เราก็ไม่รู้แล้ว
<laughs> ไม่รู้แล้ว
เข้าท่าเข้าท่า
<laughs>
<laughs> เออดี ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งเราไม่ได้ไปสนใจว่าใครจะรวยใครใครจะ
อืม
ยังไงเราก็อยู่ตาม เหตุของเราเนาะ
ถ้ามันรวยมันก็รวยไปแล้ว
อันนี้แม่ยาย
อันนี้ ครับ รวยมันก็รวยไปแล้วมันไม่รวย
นะฮะ อืมก็เลยปลงได้
อืม
แต่แต่เคยอยากรวยไหม
อืม ก็ตอนนั้นก็คิดว่าหนุ่มๆได้แต่งกัน เมียใหม่ๆก็มันคิดว่าอืมจะสบายแล้วตอนแก่เราจะสบาย พอมาพออายุเข้าห้าสิบหมดเนื้อหมดตัวเลยก็คิดว่า เรา แค่ทำมานั้นมันไม่รวยรวยได้แค่นั้นสบายมันไม่แค่ แค่นั้นหมดแล้วทีนี้ไม่มีปัญญาหาใหม่แล้ว
อืม
อยู่ไปวันๆพออยู่เอาตัวรอดไปไม่ต้องเป็นทุกข์เป็นโศกไม่มี หนี้มีสินไปก็พอใจแล้ว
ปลงตกแล้ว
<laughs>
ก็รอแค่ว่าเมื่อไหร่จะไปก็ ไปนะ
ครับก็คิดอย่างนั้นนะ
เอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวเสริมให้มันไหนๆก็เจอพระแล้ว เสริมให้ อย่างน้อยก็ให้รู้จักกำหนดคำว่ากำหนดจิตเคยได้ยินไหม วิธีเจริญสติกำหนดจิตพิจารณาธรรม
ผมไอ้ เรื่องนี้ มัน ไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่
แต่เอาแบบง่ายๆเนี่ยแค่ว่า กำหนดข้างในตัวเราว่าพุท โธ แค่นี้เองแต่ต้องกำหนดข้างในพุท โธแล้วมันจะมีพลังแต่ถ้าพุทโธแบบไม่กำหนดมันก็อาจจะได้แบบลอยๆแต่ถ้าบอกพุท โธเหมือนคนนั่งสมาธิ พุท โธอย่างอย่างโยมนั่งเมื่อกี้เนี่ย เราสามารถทำได้ จนกว่าเรารู้สึกว่าเออพอสมควรแล้วก็หยุดและพอทำไปนานๆจิตมันจะรวม มันจะรวมเขาเรียกเป็น เป็นกำลังสมาธิพอจิตเป็นกำลังสมาธิต่อไปจิตก็ตั้งพอจิตตั้งมั่นปั๊บทีนี้ ตาเห็นรูปหูฟังเสียงในใจมันเริ่มจะไม่หวั่นไหวกับการมากระทบ นี่คือการเข้าฌาน
อืม
ถ้าทำไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็จะอินทรีย์แก่ขึ้นบารมีเพิ่มขึ้น แล้วก็มีความสุขด้วยนะ
อืม
สุขแบบ มันสบายใจ เออ ดีกว่านั่งเอ๊ะ กลุ้มใจเอ๊ะคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้ประโยชน์มันก็น้อยแต่ถ้ากำหนดจิตไปเรื่อยๆนะ
อืม
นั่นแหละกำไรชีวิตคือใจที่ได้เข้าฌาน กำไรชีวิตคือจิตที่อยู่ในกุศลกำไรชีวิตคือจิตที่รู้แจ้งธรรม อ่าแล้วแต่นะถ้ารู้แจ้งธรรมบรรลุอรหันต์ได้
อืม
อ่า ถ้าเข้าสู่ความสงบก็เป็นองค์ องค์เทพองค์พรหมได้
อืม
อ่า มีอยู่ที่โยมว่าอินทรีย์เราจะกำหนดให้จิตเรามั่นตั้ง รวมได้แค่ไหน
อืม
นะ เอาเดี๋ยว เบื้องต้นช่วยโยมมาสักหกพันนะเอาไว้หกพันแล้วเอาข้าวมาสัก สักหกลูกนะแล้วเอา อะไรมา วันนี้มาเยี่ยมเยียนเดี๋ยวมีวิทยุธรรมะด้วย
อืม อ่า
อ่า ในวิทยุ
แล้วหมออยู่ที่ไหนอะ
อยู่สระบุรีนี่เองใกล้ๆ
อ๋อ
ธรรมสัญจรเมตตาธรรมค้ำจุนโลกก็ไปเรื่อย
อืม
นะ แต่ต่อไปก็ไม่รู้กันนะภรรยาหยุดงานขึ้นมาทีนี้
อ่า อืม
นะ
ครับ
อ่าเก็บเก็บไว้นะเผื่อไว้ใช้
คุณครับ
ก็เป็นห่วงเรื่องภรรยาที่ป่วยอนาคตเนาะเรื่องหัวใจมัน
เขาเป็นโรคหัวใจ
นั่นสิ โยมก็ต้องบอกให้เขาพุทโธบ้าง
ครับ
นะว่าวันนี้พระ นี่เจ้าคุณสุนทรมาเจ้าหน้าจังหวัดสระบุรีธรรมยุตนะมา
อืม ครับ
เอามาวิทยุมา ถ้าชอบสวดมนต์ก็จะมีสวดมนต์เปิดปั๊บสวดมนต์หนึ่งชั่วโมงแรกแปล ชั่วโมงที่สองก็แปล ชั่วโมงที่สาม อีกสามร้อยกว่าชั่วโมง เทศหมดเลย อ่านะลองดูนะเปิดแค่นี้เหมือนวิทยุเปิดง่ายๆนะ ถ้าทำวัดเย็นเช้าก็จะมีเสียงดนตรีก่อน แต่มีแค่สองชั่วโมงแค่ต้นๆนอกนี้เทศหมดเลย
โย
จำได้ไหมลองคุ้นๆไหมที่เคยบวชมาฮะ
<laughs>
เออรื้อฟื้นหน่อย
ใน วัดเช้าวัดเย็น
อ่าใช่ ข้าโต เยนะภะคะวะตา ธัมโม นะ ปฏิปันเอาฟังหน่อย นี่เย็น เรากดทิ้งเทศเลย ฟังเทศเลย
ก็ต่อไปก็ฟังธรรมกัน
นี่ฟังธรรมกัน
ถ้าเป็น ธรรมในแนว การปฏิบัติ
ตอนนี้ตายังเห็นดีอยู่นะ
เห็นเลย
หนัง
สิ่งที่เป็นหลักสำคัญก็คือ
หนังสือก็ยังอ่านได้อยู่ ตา
อ่านได้แต่ไม่ค่อยชัด
การสำรวม
อ๋อไม่ค่อยชัดแล้ว
ด้วยกาย
เนี่ยถ้าจะฟังเทศฟังไปเลยเลยนะ
วาจา และก็ใจ
นี่ปิด นี่ก็เปิดแค่นี้เอง
ครับ
ถ้าวิทยุก็ ดันปุ่มนี้ไปก็เป็นวิทยุ ก็หาคลื่นเอา
ทำไม่ก่อน
วิทยุ แต่นี่ถ้าเทศต้องดันมันนี่ เคยฟังธรรมะบ้างไหม หรือไม่ได้ฟังเลย
ไม่ค่อยฟัง
แต่จริงๆคนมีต้นทุนนะ
ก็ต่อไปก็
เป็นคนมีต้นทุนเก่าสภาวะจิตเนี่ยโยมสามารถ ที่ไม่มั่นหมายอะไรได้ไม่ วุ่นวายกับเรื่องทุกข์มากเนี่ย ถือว่า ใช้ได้เลยนะของเก่านี่ถือว่าเหมือนฝึกมาแล้วนะเพียงแต่ว่าของใหม่เราไม่เติม
ผมก็ไม่เพราะว่าไอ้ที่เรียนมาครูบาอาจารย์เขาก็สอน
ฮะ
ตอนนอนไม่หลับก็ให้ท่องอิติปิโสไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หลับ
นั่นเด็ มันมีอยู่แล้ว ต้องเพิ่มต้องเพิ่มบ้างวันนี้พระมาแต่ว่า
ก็มี
ครูบาอาจารย์ต้องมาเตือนแล้วล่ะว่าเฮ้ยอย่าทิ้งนานนะเดี๋ยวมันจะเสื่อมคาถานะ วิชามันจะไม่ขลัง จิตมันจะ หลับ
ถ้า
มัน
ได้มั้งละเพราะว่าอาจารย์ เป็น ผู้ตรวจอ่ะ
อืม
แกเคยสอนตั้งแต่ผมเป็นเด็กวัดเคยเป็นเด็กวัด
อืมอ๋อเด็กวัดด้วยโอ
ใคร้ ก็บอกว่าให้ท่องอิติปิโสแล้วไปไหนก็ให้ท่องเอาไว้
อ่า
<laughs> ตั้งแต่เป็นเด็กวัดผมก็ได้อิติปิโส
แล้วตอนนี้ยังท่องได้อยู่ไหม
ได้
อ่าไหนลองท่องกันดูดิ
ผมก็ท่องได้
อ่าละ อีทีเอาลองท่องดูดิ
อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุคโตโลกวิภูอนุตตโรปุริสธรรมทารติ ทัตถาเทวมนุษย์สานางพุทโธภควาติ
นั่นที่ มีหน้าถึงมันใสโอ
ผม
้
แกอยู่วัดปักเอาบางตะบูนนู่นที่เพชรบุรี
มัน แสดงว่าวันนี้ท่านมาเตือนแล้วล่ะ
ผม
ให้พระมาเลย ว่าเฮ้ยอย่าทิ้งลูกลูกศิษย์ผมนะ
ไม่รู้
ต่อไปหัดท่องเอาเพิ่มอีกสี่พันไปเก็บไว้เผื่อเจ็บป่วยอะไรเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เอาไว้ใช้จำเป็นนะเอาไว้เพราะภรรยาก็มีมีโรคอยู่
อ้าว แล้ว
และอีกไม่กี่วันก็ต้องหยุดงานด้วย
ครับ
เก็บไว้
แล้วผมก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ เมียก็ต้องเลิกหยุดงานอีกมีกี่วันเนี่ย
มีหน้านะ
นี่ไม่กินน้อย
ถึงบอกมันถึงใสไงแต่ว่า
อืม
ถ้าเป็นทางโลกมีของ
อืม
มันมีอยู่ข้างในเติมอีกหน่อยต่อไปหัดพุทโธเพิ่มด้วย
อืม
นะนั่งเงี้ยกำหนดจิตพุทโธ พุท โธ แล้วก็ให้ดีกว่านี้หัดแผ่บุญด้วยแผ่ให้พ่อให้แม่ให้
นี่ผมก็ตัก
ภรรยาตัวเราด้วย
ตักบาตร
อืม
ตอนเช้าทุกวันไปทำบุญ
อืม
ตักบาตรพระทุกวันแหละแล้วกลับมาก็กรวดน้ำกรวดน้ำ
อืม
ผมก็ใช้กรวดน้ำอีมีนาบทใหญ่เลย
เอ่ออิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายากุณุตตราอาจาริจู
ครับ
นั่นแหละ
ผมก็ใช้บทใหญ่เลย
มาเลย ทุกวันนี้ยังทำอยู่ไหม
เราทำทุกวันผมไปตักบาตรทุกวัน
นี่แหละ มาถูกทางแล้วเอา รางวัลมอบคือธรรมะ
ผม
สาธุนะ
ผม
เสียบไฟเลยนะได้เลย
ผม ผมก็ ไปตักบาตรทุกวันเมียเขาให้ทำบุญทุกวัน
มีหน้าถึง ตอนแรกๆดูเหมือนกับเราห่างๆกันที่ไหนได้ ศิษย์มีครูมีอาจารย์เคยเป็นลูกศิษย์พระมาแล้ว
ครับ
แหมก็เป็นเด็กวัดมาด้วยแหม ทำห่างไกลกันกับพระ
ผมว่าเฮ้ยเป็น
อืม
เพราะตอนนั้นผมชอบเด็กหนุ่ม
รู้ไหมโยมบุญมันมีอยู่นะที่เราสวดอิติปิโสครั้งหนึ่งอานิสงส์โอ้โห ไม่ธรรมดานะเพราะอะไรนี่คือพุทธคุณธรรมคุณสังคุณแล้วบอกให้พุทโธเพิ่มอีกนะระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติ เนี่ยอาตมาก็พุทโธ พุทโธพอพุทโธแล้วทุกคนหน้าตาจะสว่างด้วย
อืม
เห็นไหมหน้าตานี่หกสิบเหมือนกันนะ หกสิบหกสิบหกสอง โยมหกแปด เราขึ้นเลขหกมาแล้วเดินไปหกไปหกไปเรื่อยๆเลย
อืม
นี่เตรียมนะเดี๋ยวมุ้งมีเอาไว้นะเอารองเท้าโยมใส่แบบไหนรองเท้า
อืมแม่ผมก็มีรองเท้า
เอาไม่เป็นไรเอามาแล้วก็ให้ครบเซตเราลองดู
ลองใส่ดูนะคะ
ใส่ได้ไหมแบบนี้
ได้นะได้ไหม
ท่านเอาลองลองเลย
ลองลอง
อืม
ใส่เลยใส่เลย เออรองเท้าเล็กเล็กเล็กไปเล็กไปเล็กไป
ไม่ได้เล็ก เล็ก
ไปเอาคู่ใหญ่มาเอามาหลายๆแบบไป อันนี้เสื้อผ้ามีนะ ขอเราเสื้อผ้าแบบไหนเอามาเอามาอย่างเสื้อผ้า
นี่ค่ะ
นี่เหรอ เอามาดูเอามาดูเอาใครอยู่หน้ารองเท้ามา เออเนี่ย นี่เอาวอร์มก็ได้เนาะใส่ใส่ได้
มอมใส่ได้ไหมคะ
ได้ไหมใส่ไหม
ไม่ไม่ได้หมอเล็กไป
ไม่ได้เหรอ วอร์มไม่เล็ก
มันเป็นปีไซส์กางเกงได้ไหมคะ
เพราะมันยืดยืดเอออย่างนี้อย่างนี้ได้ไหม
อันนี้ถ้าได้
อ่านี่สามส่วนได้เอาไป
อย่างเงี้ยได้
นี่เสื้อนี้ได้ เอาไปเสื้อโอ้โหรอเลยตัวนี้
ได้
อ้าวมีอีกไหมนี่ชุดหนึ่งแล้วนะ อ้าวไป งั้นก็ อ๋อเอาเสื้ออีกเอาตัวนี้ได้ ใส่ได้ไหมตัวลายๆได้เอาไป
ได้ ได้
เสื้อไปสอง พอพอละสองตัวพอเนาะ
นั่นยืดเอาไหมคะ
เอาอีกไหมเสื้อยืดเอาอีกไหม
ไม่เอาเธอเย็นไม่
ไม่เอาเสื้อยืดไม่เอาเอาพอไป
ไม่ไม่เอานะ
อ่าพอแล้ว ไม่เอาเสื้อยืดจ้ะ กางเกงวอร์มเผื่อภรรยาได้ไหม
มันยาตัวใหญ่
ฮะ
มันยาตัวใหญ่
ตัวใหญ่เหรอ
พยาตัวใหญ่
อันนี้ free size นะตัวนี้
นะ
ได้ไหมได้
ใหญ่ไม่นานละ
ไม่ได้แล้วเอาไม่ได้เก็บ
ใหญ่
อ้าว เมื่อกี้ให้ให้ไปอะไรนะ เอารองเท้า เนี่ยลองลองดูเบอร์เบอร์ของโยมเบอร์อะไรรองเท้า เป็นวัฒฐาน
ใส่เบอร์เก้าเบอร์เก้าครึ่ง
เบอร์เก้าเหรอ เดี๋ยวโอ้ขาใหญ่นี่ สูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ผม หมดแล้วบวชพรรษาเป็นทหารสองปี แล้วก็มามีเมีย
แต่ใจก็ปล่อยวางได้ได้ใช้ได้แล้วแต่บอกคนมีบุญยังไงมันก็มีบุญจะบอกยังไงยังไงถามไปถามมามันก็มีบุญนะ เพียงแต่ว่า อาจจะทิ้งนานไปแต่ของเดิมมันมีแล้วเอาลองดูลองดู
ใส่ได้อ่ะ อย่างเงี้ยได้
เอาละใหญ่หรือเปล่าไม่รู้
เพราะผมใส่อยู่หน้าอย่างเงี้ยได้
ใหญ่ไปไหม
ได้เลย
เอาละ
เนี่ยใหญ่สุดเลยเนี่ย
โอ้โหหาหาคู่อยู่นานแล้ว
น้องต้องนอน
มาเจอที่อยุธยา <laughs> ไปตั้งแต่เหนือลงมาเนี่ยเจอเจอแล้วเจอคนเท้าใหญ่
ผมก็ไม่ใช่คนอยุธยาผมคนเพชรบุรีนู่น
เพชรบุรีอ่าและภรรยาคนไหน
คนภรรยาอยู่
คนจังหวัดไหน
จังหวัดนี้เขาก็ลูกครึ่งอีกแม่แม่ยายคนเพชรบุรีพ่อตาคนที่นี่แต่แม่ยายอยู่ที่นี่
จังหวัดอยุธยา อ๋อพ่อตาคนอยุธยา เอาไปแล้วนะ
ครับ
อย่าลืมพุทโธ จิตเป็นของโยมรักษาเองร่างกายนี้อีกหน่อยก็จะเน่าเปื่อย
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ฉะนั้นจิตตรงนี้จะไปแบบมืดไปหรือจะให้สว่างไป ตอบมา
ผมก็ สุดแล้วแต่ยังไม่รู้ตั้งหน้า
อื มของดีมีต้องฝึกอิติปิโสท่องไว้ที่พุทโธมีไว้แผ่เมตตาไว้นี่แหละคือแสงสว่าง
ไง ครับ
รู้ไหม
ครับ
ไปแล้วแสงสว่างมีแล้วโดยเฉพาะฟังธรรม
ครับ
ฟังไปแล้วใจน้อมไปด้วยหัดแผ่บุญให้พ่อแม่ด้วยนะ
ครับ
ไปแล้ว อ่ามีอะไรบ้างนะ นี่ข้าวผมให้สองผืนเลยเหรอ
ภรรยาหนึ่ง
อ่าให้ภรรยาผืนหนึ่งด้วย โอ้ข้าวไข่มาม่า นี่ยาหอมเอาไว้ดื่มอันนี้อะไรกระป๋องน้ำเหรอ
กระป๋องน้ำของจิตสุภา
อ๋อ
น้ำของก็บอก
และนี่อะไร
กระป๋องน้ำ
เป็นแก้วๆนะ
ก็เขา
อ๋อเขาเล่นลายเหรอโอ้เรานึกว่ามีจะจะเคาะกินซะแล้ว
เล่นลายหลวด เรานึกว่าเรานึกว่าแก้วแตก
เอาหนังสือไว้นะ เนี่ยเวลา
ถ้าเป็น
ไปแล้ว
ทำในแนว การปฏิ